แกะซองแล้วนะคะเดี๋ยวหลังจากที่แม่แม่ เห็นเลขเม็ดเดียวแล้วใครยังไม่ได้ชุดรวมรัฐบาลไทยรอแคป ชุดเต็มชุดรวมรัฐบาลไทยของน้องมาดามแซมมี่ได้เลยนะคะทุกคนอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดูพิมพ์คำว่าพร้อมมาค่ะ น้องมาดามจะแกะแล้วนะสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนดูนะคะแม่ใครยังไม่แชร์แชร์ให้ด้วยใครยังไม่มีที่ซื้อแม่จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อให้น้องมาดามด้วยนะคะบ้านมหารวยนะบ้านที่น้องมาดามปักหมุดไว้หน้าไลฟ์สดนะแล้วก็ช่วงนี้เพจโกงเยอะนะเออไม่ใช่เพจโกง อะไรนะเพจปลอมเยอะมากแม่อ่ะเดี๋ยวน้องมาดามจะแกะซองแล้วนะช่วงนี้เพจปลอมเยอะมากแม่แม่ก็ระวังกันด้วยนะคะ แกะแบบนี้เลยนะคะวันนี้นะ จะได้สวยๆขึ้นมา อ่ะมาแล้วนะคะแม่มาแล้วเด้อ เอามันก็ดึงออกมาได้หรือเปล่านี่ อ่ะมาแล้วนะคะ น่าจะยังไม่เห็นนะทุกคนน่าจะยังไม่เห็นนะสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนดูนะคะทุกคนรัฐบาลไทยชุดเม็ดเดียวนะคะหนึ่งศูนย์จัดแล้วสองใบอ่ะปังๆเฮงๆรวยๆค่ะ นะคะ ชุดเม็ดเดียวรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหกธันวาคมนี้ได้แก่นะคะทุกคนจัดแล้วเยอะมากค่ะซื้อแล้วอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย คนดูแม่น้องมาดามฝากกดลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อให้น้องมาดามหน่อยนะคะทุกคนบ้านมหารวยเด้อทุกคนเลทจ่ายเยอะมากเลทจ่ายแพงมากทุกคนที่สำคัญจ่ายจริงจ่ายชัวร์โอนไวปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะน้องมาดามจะมีการันตีให้เลยว่าไม่มีโกงนะคะทุกคนอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย คนดู แกะ ซองเลยนะคะแม่ตามนี้เลยนะคะอ่ะรัฐบาลไทยชุดเม็ดเดียวนะคะมีเลขตัวเดียวหางเดียวได้แก่ตรึด อ่ะเปิดเลยนะคะทุกคนเปิดเลยนะคะทุกคน เม็ดเดียวรัฐบาลไทยโอ้ยแม่น้องมาเป็นวัดข้างที่วันนี้รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนะคะแม่ชุดเม็ดเดียวได้แก่เลขศูนย์เก้านะคะทุกคนพิมพ์เลข เออพิมพ์ เก้าหนึ่งมาให้น้องมาดามศูนย์เก้าว่าสันพิมพ์เลขเก้าหนึ่งมาให้น้องมาดามเลยนะคะทุกคนแอดมินทำงานเลยนะคะเดี๋ยวน้องมาดามให้แคปชุดรวมนะคะเม็ดเดียวแคปแล้วพิมพ์เลขเก้าหนึ่งขึ้นมาค่ะแม่ สวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูนะคะใครยังไม่มีที่ซื้อแม่น้องมาดามฝากกดลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อให้หน่อยนะคะบาทละ เออรัฐบาลไทยอาจจะเลทลดอยู่แต่ว่าถ้าเป็นหุ้นหวยต่างๆบาทละหนึ่งร้อยสามตัวบาทละเก้าร้อยนะคะทุกคนอ่ะ พร้อมแคปนะทุกคนแอดมินเอามาไป เดี๋ยวแอดมินทำชุดรวมให้นะคะเดี๋ยวแอดมินทำชุดรวมให้เด้อ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะแอดมินทำเสร็จแล้ว
อยู่เมืองหลวง
ไวแห้ง
ไกล รักนี้
หนึ่งมาแน่งวันนี้มาสั่นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละอ่ะทุกคน แคปชุดรวมรัฐบาลไทยของน้องมาดามแซมมี่นะคะแล้วพิมพ์เลขเก้าขึ้นมาค่ะ มากลายเป็นบอคุณแม่อ๋อสื่อร้อย
ไปหน้านะพ้น
อ่ะชุดรวมรัฐบาลไทยของน้องมาดามแซมมี่นะคะงวดนี้ฟันเก้านะทุกคนงวดนี้ฟันเก้าให้นะคะทุกคน
สอง
แคปแล้วพิมพ์เลขเก้าขึ้นมาให้น้องมาดามหน่อยค่ะ
พ่อชาย
เอาท่อกสออกหรอบ่แม่เอาคือออกแต่เวียงแต่เว้นแท้
หากยังไม่ตายพี่ชายจด
ท่อกสแม่คือออกแต่เวียงแต่เว้นแท้
มีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลย ลงเอยกับใคร ระยะ
ชุดรวมรัฐบาลไทยแคปแล้วพิมพ์เลขเก้าขึ้นมาให้น้องมาดามค่ะแม่เก้าสี่เก้าห้าเก้าสามเก้าสองนะคะเม็ดเดียวซึ่งเป็นเลขตัวที่อันนี้นะที่น้องที่แอดมินทำให้เป็นเลขเก้าหนึ่งนะคะทุกคนตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยเด้อ
ใจหรือ
ตามนี้เลยนะคะ
แห่งสงคราม น้องเขาแน่
ปังมากๆค่ะไปฟาดเลยแม่น้องมาดามก็ชอบนะน้องมาดามเอาไปเล่นออมสินแล้วจะไปซื้อออมสินด้วยนี่เลขเก้าหนึ่งนี่ ชอบอยู่
เก่งนะ
น้องมาดามชอบอยู่นะเลขเก้าหนึ่งทุกคนเอาไปฟาดออมสินให้น้องมาดามด้วยหรือว่าใครชอบตัวไหนเม้นมาได้นะทุกคน
ห่วงพี่นักหนา
ใครชอบตัวไหนก็เม้นขึ้นมาได้นะคะ ทกสออกหนึ่งสองครับเก้าสามป้าขึ้นแลนไปแพ้แว่ออกทกสเตเวียงเตเวนแต่เลขเก้าสามเข้าแม่ นะคะ เออขอให้มารัฐบาลไทยนะคะทุกคน
ระยะ
เลขเก้าสี่เก้าห้าน้องมาดามปล่อยตั้งแต่วันที่สิบแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่วันที่สิบแล้วนะคะ
เป็นอย่างน้อย
ทกสออกหนึ่งสองกับเก้าสามวาสั้นเพิ่นวา
วัดแย่แม่นางไปของข้างอยู่ห่างทางใดหรือไอ้ไป
อ่ะแคปแล้วพิมพ์เลขเก้ามานะคะทุกคนชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาได้เลยชอบหนึ่งเก้าอ่ะทุกคนชอบเลขหนึ่งเก้าไหมเอาจริงโอกาสที่จะแบบเม็ดเดียวอย่างนี้ก็มีนะเพราะว่าเลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันดังมันอั้นแม่โอ้
ขอบคุณพระเอกกอไก่ด้วย
ฟันว่าลูกไส้สื่อคอนโดอยู่สูงสูงเก้าน่าจะมาค่ะจัดไปเลยค่ะแม่นะคะ
น่ารักอ่ะ
จัดไปเลยนะคะทุกคนใครยังไม่มีที่ซื้อทุกคนน้องแนะน้องมาดามแนะนำบ้านนี้เลยบ้านมหารวยนะคะแม่
ขอเสียงให้มาถึง
เลทจ่ายเยอะมากเลทจ่ายปังมากที่สำคัญจ่ายจริงจ่ายชัวร์โอนไวปลอดภัยแน่นอนค่ะนะคะ
เยอะเหมือนกันนะเจ็บหนักใช่ไหม
เก้าห้าเก้าหนึ่ง
ผมนี่ละผู้หนึ่งครับผม
เออ
เลิศ
เลขยังไม่ออกแปดแปดเนาะ
ซื้อตัวไหนจบซื้อตัวไหน
เอา
ชื่อเจ็ดเจ็ดออกแปดแปดห้าเดียดัง
อันในเพลงคือมาเบาเรื่องเลขบัดนี้
บ่ได้บ่ถือเลขดอกกับมึงมาไล่เนี่ย
ออกแปดแปดคือเรื่อยอยู่
โอ้ ย
ขอเสียงปรบมือดังให้พี่แอนอรดีอีกครั้งหนึ่งครับผ
ค่ะ
ม
เลขทูบนะทุกคนดูได้สองแบบนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
แปดเก้าแปดกับสามเก้าแปด
ก่อนอื่นขอรายงานตัวก่อนค่ะแอนอรดีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
เออ เฮงเฮงปังปังรวยๆเฮงเฮงค่ะอ่ะตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยนะทุกคน
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจขอบคุณขอบคุณกำลังใจจากน้องๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ
เออเดี๋ยวน้องมาดามก็ ฝ่าวลงไหลเดี๋ยวน้องมาดามจะไปหาซื้อเลขออมสินมาทันนะคะทุกคน
แรงใจก็วันนี้ขาดไม่ได้ ร้านหลังมอ
ซื้อตามนี้แหละแม่แต่ว่าเลขที่ชอบมากงวดนี้ที่อัดไปเยอะเลยคือเลขหนึ่งศูนย์นะ
ขอบคุณนะคะที่มีโอกาสดีๆได้มาบอกข้อมูลข้อคืนในค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานบ่าวภูไทยสตูดิโอด้วยที่มา
เลขหนึ่งศูนย์ตัวที่น้องมาดามอัดไปคือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะทุกคน ใครที่แบบว่าอยากตามตามได้เลยนะใครที่แบบว่า
ถ่ายทอดสดในค่ำคืนนี้นะคะ
ยังไม่ชอบเลขที่น้องมาดามให้เท่าไหร่ก็
ทุกคนจะเข้ากล้องกันหมดนะคะใครที่โกหกพ่อแม่ว่ามาเรียนนะคะก็จะเจอกันทั้งหมดจะ
ลองซื้อไปก็ได้แม่เออซื้อตัวที่แม่ชอบเยอะๆตัวซื้อซื้อเลขน้องมาดามซื้อเบาๆพ่อเอียงประมาณ
ไป นะเอ๊ะ ฮะ
อันโกหกพ่อแม่ว่า
นี้ก็ต้องซื้อหลาย
เป็นยัง
ไหนครับ หัวหัวมาเที่ยวนี่แหละ
ไม้คือวางสั้น
ผู้ละคน
นะคะทุกคนอ่ะตามนี้เลยนะคะวันนี้หนึ่งพันสี่ร้อย
เขานอนครับ
คนดูนะคะ
เขามีอะไร
อย่าลืมนะวันนี้เจอกันรอบสองนะคะหกโมงครึ่ง
อ่ะ
หรืออาจจะได้เจอกัน
ตาย
รอบสี่โมงเย็น
เตรียมคำตอบแก้ตัวไว้ดีๆนะคะสำหรับคนที่ชอบโกหกนะคะ
จากกรีดอีก อย่ากรีดเหมือนงวดที่แล้วอีกนะคะทุกคนวันนี้อยากให้ปังอยากให้เฮงนะคะขอบคุณแม่ๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ทักทายน้องมาดามนะจ๊ะ
พวกนี้เอียมากๆไว้ใจไม่ได้นะคะ
หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูวันนี้ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ถูกหวยกับน้องมาดามแซมมี่กับ